รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุพกพานะครับลำโพงในตัวนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ Sony นะครับ โมเดล CFM-E ห้า นะครับ ตัวนี้ โมเดล CFM-E ห้า ตัวนี้สีม่วงพาสเทลนะครับ สีสวยมากนะครับนะฮะใช้งานได้เต็มระบบครับ ใส่ถ่านได้ มีหูหิ้วพับได้นะครับ ใส่ถ่านเบอร์ สอง เอ สี่ก้อนทดสอบไปเรียบร้อยเลข serial ยังอยู่ครับ สภาพสวยเลย มีรอยนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับ สินค้ามือสองหมดดราม่านะครับ ใส่ถ่านได้เสียบไฟ ดี ซี ได้นะ เดี๋ยวผมจะ test โดยการใช้ไฟ ดี ซี นะครับ ฝั่งนี้นะครับมีช่องหูฟังแล้วก็เสียบไฟ ดี ซี นะครับ ตัวนี้ลำโพงในตัวนะครับ หูฟังเสียบออกปกตินะครับ เสียบไฟเข้าฝั่งนี้นะครับ เป็นไฟ ดี ซี หกโวลต์นะครับ อันนี้ผมทดสอบโดยการเสียบไฟนะครับ รูหูฟังด้านนี้เสียบออกปกตินะครับ เป็นเสียงออกสองหูนะครับ เหมือนระบบสตูดิโอเต็มระบบนะครับ เสียงออกสองหูไม่ได้ออกหูเดียวเป็นโมโนนะครับ สถานะไฟติดหมดนะครับ เริ่มต้นวิทยุเลื่อนมาด้านขวานะครับ
จุบันอเล็กซ์ อ็อกซ์เลด แชมเบอร์เลนรับค่าเหนื่อยในถิ่นแอนฟิลด์
เอ เอ็ม จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ ไฟหน้าปัดติดนะครับ กดตรงนี้นะครับ ไฟหน้าปัดถึงเวลามันจะดับเองนะครับ เลื่อนมาด้านขวาจะเป็นเอฟเอ็มนะครับ
เรื่องของเราเที่ยวด้วยกันที่หลายคนกำลังรออยู่มันต้อง
อันนี้เอฟเอ็ม นะครับ
รอเดือนกุมภาพันธ์นะคะตอนนี้ก็ถ้าไปเที่ยวก็จ่ายเงินเองไปก่อนแล้วกัน
ฝั่งนี้จะเป็น volume นะครับ เนี่ยเพิ่มลดนะครับ
แต่ว่าถ้าจะรอหน่อยก็ช่วง
ไฟหน้าปัดนะครับ
ช่วงสงกรานต์นะคะ
สถานะไฟติด
ช่วงสงกรานต์ก็สามารถที่จะท่องเที่ยวกันได้นะคะเพื่อจะได้ใช้มาตรการของรัฐให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะคะ
ทุกอย่างครบนะครับเต็มระบบเลยนะครับ มีช่องไมค์ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวทดสอบอัดนะนะครับ
เอามาที่เรื่องธุรกิจภาพยนตร์กันบ้างนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นดัชนีชี้วัดว่าเศรษฐกิจฟื้นแล้วหรือยังนะคะถ้าดูตามตัวเลขที่วันนี้โตโยต้าได้ประกาศออกมานี่นะคะ
เดี๋ยวผมจะอัดจากวิทยุลงเทปกด Play Record นะครับ ใช้ถ่านได้พกพาสะดวกตัวเล็กนะครับสีสวยมากนะครับ สีออกสีม่วงนะครับ สีม่วงพาสเทลนะครับ
ก็จะเป็นดัชนีชี้วัดว่าเศรษฐกิจเราก็เริ่มฟื้นตัว
จูนคลื่นจะอยู่ฝั่งนี้นะครับถึงหนึ่งร้อยแปดเมกะเฮิรตซ์นะครับ
นะเพราะว่า real sector อย่างอย่างรถยนต์เนี่ยนะคะอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ย
เลื่อนมาเทปด้านซ้ายนะครับกอขวากอซ้ายกอขวา กรณีกอขวามันค้างนะครับ ให้กด stop ตรงนี้แรงๆนะครับ เพื่อให้มันเด้งขึ้น นะครับ มันค้างนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร บางทีก็ไม่ค้างนะครับ ถ้าค้างให้กด stop แรงๆนะครับ อันนี้แจ้งไว้นะครับ ลองฟังที่อัดเมื่อกี้นะครับ น่าจะอยู่ถัดไป อ่า เดี๋ยวขอทดสอบอัดอีกรอบนะครับ
กันนะว่า รถยนต์เพื่อการพาณิชย์เติบโตเพียง
พอดีเมื่อกี้หาไม่เจอนะครับ
สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์แสดงให้เห็นว่าการค้าการขายต่างๆอาจจะไม่ได้เติบโตมากเพราะว่าความ
กด stop นะครับ มาเทปกอขวา เนี่ยกอขวาบางทีมันก็ไม่ขึ้น บางทีมันก็ขึ้นปกตินะครับ
รถยนต์เพื่อการพาณิชย์เติบโตเพียง
นะฮะที่อัดเมื่อกี้นะครับ เสียงดีมากนะครับ
สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์แสดงให้เห็นว่าการค้าการขายต่างๆอาจจะไม่ได้เติบโตมาก
อาจจะวิทยุลงเทปได้นะครับ ขอลองเนี่ยมัน stop มันไม่ขึ้นนะครับ กดปุ๊บแรงๆขึ้นปกตินะครับ อันนี้แจ้งให้แล้วนะครับ ใช้ได้ปกติเต็มระบบแหละครับ สายพานไม่หย่อนไม่ยานนะ ลำโพงในตัว หูหิ้วพับได้นะครับ ใช้ถ่านได้ เสียบไฟ ดี ซี ได้นะครับ
には山の憂いあり、海には海の
ต่อซ้ายกับขวาได้ทุกระบบนะครับ เต็มระบบเลย
悲しみや。
วอลลุ่มขึ้นลงไม่มีคอกแคกนะครับ
して心の花園に。
ตัวจริงมันออกสีม่วงนะครับ แต่ดูในภาพอาจจะเป็นออกสีน้ำเงินหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ